Prayer does not bring faith.
การอธิษฐานไม่ได้ทำให้เกิดความเชื่อ
We pray from the position of faith.
แต่เราอธิษฐานจากจุดของความเชื่อออกไป
Put the Word of God in your heart.
ใส่ถ้อยคำเข้าไปในใจของ คุณ
And that activates the law of faith in your heart.
เพราะการทำแบบนี้ถึงจะทำให้ความเชื่อที่อยู่ในใจของคุณสามารถทำงานได้
We are very excited to announce that registration is now open for our Emmaus Bible Course online.
เรารู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้ประกาศให้กับทุกคนได้ทราบว่าตอนนี้หลักสูตร Emmaus ออนไลน์ของเราได้เปิดรับสมัครแล้ว
And so sign up, get ready, and join us for this course.
อย่าลังเลใจนะครับหนุนใจให้ลงทะเบียนเลยเพื่อที่คุณเองจะได้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเรียนในหลักสูตรนี้
We give you a guarantee by the power of the Word of God
เรารับประกันเลยด้วยถ้อยคำของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยพลัง
that your faith will be built
ว่าความเชื่อของคุณจะได้รับการเสริมสร้าง
and your life will be truly transformed.
แล้วชีวิตของคุณนั้นจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน
You know, everything in our life rises and falls based on our belief system.
คุณรู้ไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรานั้นจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของเรา
What you believe about God,
สิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้า
about yourself,
เกี่ยวกับตัวคุณเอง
about your life and your future,
ชีวิตของคุณและอนาคตของคุณ
determines whether you'll walk in victory or in defeat.
ก็จะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะเห็นชัยชนะหรือความพ่ายแพ้
At Emmaus, every subject will equip you to have the right belief system.
ที่หลักสูตร Emmaus นี้ทุกๆวิชาจะเป็นการตระเตรียมคุณให้มีความเชื่อที่ถูกต้อง
You will know what to believe according to the Word of God.
คุณก็จะรู้ว่าคุณสามารถจะเชื่ออะไรได้บ้างจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And you will learn how to effectively live out your faith.
และคุณก็จะได้เรียนรู้วิธีการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อที่เกิดผลมาก
As the Word of God reveals the truth in your heart,
เมื่อถ้อยคำของพระเจ้าได้เปิดเผยความจริงในหัวใจของคุณ
you will experience the victorious life Christ died to give you.
คุณจะได้รับประสบการณ์กับชีวิตแห่งชัยชนะซึ่งเป็นชีวิตที่พระเยซูคริสต์ยอมสิ้นพระชนม์เพื่อให้กับคุณ
And you will be greatly fruitful in the purpose of God.
แล้วคุณเองก็จะเกิดผลอย่างมากมายในจุดประสงค์ของพระเจ้า
So we are looking forward to seeing you in these classes.
ยังไงเราก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกับคุณในหลักสูตรนี้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Scan here for more information and sign up today.
สแกนเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสมัครเรียนออนไลน์ได้แล้ววันนี้
Good morning, everyone, and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Once again, we're glad you have joined us to study God's Word.
เราก็รู้สึกดีใจที่วันนี้คุณได้ศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันกับเรา
You know, God wants us to keep living by faith every single day.
ในทุกๆวันเลยพระเจ้าต้องการให้เราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ
So that's the reason this week we're talking about what is biblical faith.
และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมในสัปดาห์นี้เราได้แบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อตามพระคัมภีร์นั้นคืออะไร
Not what we think faith is, but what does the Bible say faith is?
ไม่ใช่สิ่งที่เราคิดเองว่าความเชื่อคือแบบนั้นแบบนี้แต่จะต้องเป็นความหมายที่มาจากพระคัมภีร์
All right, so before we go further, please do share this video.
ก่อนที่เราจะแบ่งปันกันต่ออยากจะหนุนใจให้ทุกๆคนเนี่ยแชร์วิดีโอนี้กับคนที่คุณรู้จักนะครับ
I believe that sharing the Word of God will always be a blessing to everyone.
ผมเชื่อว่าการที่เราได้แบ่งปันถ้อยคำของพระเจ้าแชร์ถ้อยคำของพระเจ้าแบบนี้ออกไปเนี่ยก็จะเป็นพระพรให้กับทุกๆคนเสมอเลย
Life will always have many kinds of challenges,
ชีวิตเนี่ยมันก็จะมีปัญหานู่นนี่นั่นเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา
but it'll be our faith in the Word of God that'll help us view those challenges correctly.
แต่ความเชื่อที่เรามีในถ้อยคำของพระเจ้านี่แหละที่จะทำให้เรามีมุมมองต่อปัญหาต่างๆเหล่านั้นได้อย่างถูกต้อง
Because it is not necessarily challenges that defeats us, but how we view those challenges.
เพราะโดยความเป็นจริงแล้วสาเหตุของความพ่ายแพ้ของเราเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวอุปสรรคหรอกแต่มันอยู่ที่มุมมองของเราว่าเรามีมุมมองกับสิ่งเหล่านั้นยังไง
We've seen so many times, two people face the same things.
เราก็เห็นอยู่บ่อยๆว่าคนสองคนเนี่ยเขาอาจจะเจอปัญหาเดียวกัน
One overcomes, one falls flat in defeat.
แต่ว่าคนนึงเนี่ยเขาสามารถที่จะเอาชนะได้แต่อีกคนนึงเขากลับพ่ายแพ้หรือล้มลงในปัญหา นั้น
It has a lot to do with how they responded, how they viewed that challenge.
มันก็เกี่ยวข้องกันกับว่าเขามีมุมมองหรือว่าเขาตอบสนองกับปัญหานั้นอย่างไรต่างหาก
Now, when we develop biblical faith in our lives,
แต่เมื่อเราได้พัฒนาความเชื่อตามแนวทางของพระคัมภีร์ขึ้นมาในชีวิตของเรา
we'll always view our challenges in the right way and respond in the right way.
เราก็จะมองดูปัญหาของเราหรือว่าตอบสนองออกไปได้อย่างถูกต้อง
And so we're defining what faith is according to the Bible.
เรากำลังให้คำนิยามเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อคืออะไรจากพระคัมภีร์
Now, from the book of James chapter 1, yesterday we learned that there are spiritual laws.
จากในยากอบบทที่1เมื่อวานนี้เราก็ได้อ่านกันไปแล้วว่ามีกฎทางฝ่ายวิญญาณที่กำลังทำงานอยู่
And James said that the Word of God is the law of liberty.
และยากอบก็ได้บอกว่าถ้อยคำของพระเจ้าก็เป็นกฎแห่งเสรีภาพ
Which means that if we hear the Word of God, put it in our heart and practice the Word of God,
ซึ่งหมายความว่าเมื่อเรานั้นได้ยินได้ฟังถ้อยคำของพระเจ้าใส่ถ้อยคำพระเจ้าไว้ในใจของเราแล้วเราก็ดำเนินชีวิตด้วยการทำตามถ้อยคำของพระเจ้า
we'll experience true freedom that comes from the power of God's Word.
เราก็จะได้รับประสบการณ์กับเสรีภาพที่แท้จริงซึ่งมาจากถ้อยคำของพระเจ้า
Just like we cooperate with natural laws, we have to learn to cooperate with spiritual laws.
ก็เหมือนกันกับการที่เราเนี่ยให้ความร่วมมือกับกฎในฝ่ายธรรมชาติเราก็ต้องดำเนินชีวิตด้วยการให้ความร่วมมือกับกฎทางฝ่ายวิญญาณด้วย
We all respect <laughs> the law of gravity every day.
เราทุกคนก็ให้เกียรติกับกฎของแรงดึงดูดทุกๆวันอยู่แล้ว
So that's why we don't go up the building and just jump down.
เราก็เลยไม่ได้แบบว่าขึ้นไปบนตัวอาคารสูงๆแล้วก็กระโดดลงมา
Because we know there's such a thing as gravity.
เพราะเรารู้ไงว่ายังไงก็ตามเนี่ยมันมีกฎแรงดึงดูดที่กำลังทำงานอยู่
In the same way, we have to cooperate with the spiritual laws that is revealed in the Bible.
และในทำนองเดียวกันเราก็จำเป็นจะต้องให้ความร่วมมือกับกฎทางฝ่ายวิญญาณที่พระคัมภีร์เองได้เปิดเผยกับเรา
And no matter who it is, if they cooperate with spiritual laws, they will benefit.
ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็ตามถ้าเขาให้ความร่วมมือกับกฎทางฝ่ายวิญญาณเขาก็จะเห็นผลประโยชน์ที่ดีเกิดขึ้น
And the point we're trying to help you understand is this.
และประเด็นที่เราอยากจะช่วยให้คุณมีความเข้าใจก็คือ
Faith is a spiritual law.
ความเชื่อก็คือกฎทางฝ่ายวิญญาณ
It can work for anybody,
แล้วความเชื่อนี้สามารถที่จะทำงานให้กับทุกคน ได้
and it can help anybody walk in victory.
แล้วก็สามารถที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยมีชีวิตอย่างมีชัยชนะได้
Now, I want to show you Romans chapter 3, verse 27.
ผมอยากจะให้คุณได้ดูในโรมบทที่3ข้อที่27
It's talking about, how we are saved by grace through Jesus Christ.
ในข้อนี้ได้พูดถึงการที่เราได้รับความรอดโดยผ่านทางพระคุณแล้วก็โดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์
Notice what it says. Where is boasting then? It is excluded, but by what law? Of works? No, but by the law of faith.
และในโรมบทที่3ข้อ27นี้จึงได้บอกว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเราจะเอาอะไรมาอวดก็หมดหนทางจะอ้างหลักอะไรว่าหมดหนทางอ้างหลักการประพฤติตามธรรมบัญญัติหรือไม่ใช่แต่ต้องอ้างหลักของความเชื่อ
Now, notice here again, at least in the English Bible, it says the law of faith.
อยากจะให้เราดูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับในภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำว่ากฎของความเชื่อ
So faith is a spiritual law
ดังนั้นความเชื่อจึงเป็นกฎทางฝ่ายวิญญาณ
that is activated in our hearts, in our lives by the revelation of the Word of God.
และกฎแห่งความเชื่อตรงนี้ก็จะทำงานในความคิดจิตใจของเราโดยผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้า
So if we say, well, my faith in God is weak,
ถ้าเราบอกว่าความเชื่อที่เรามีในพระเจ้าดูน้อยจังเลย
you have to understand you can do something about it.
คุณจะต้องเข้าใจตรงนี้นะว่าคุณก็สามารถที่จะแก้ไขมันได้อะ
You cannot conclude that, well, my faith is weak, maybe God wants it to be like this, or I can't do anything about it.
คุณไม่สามารถที่จะสรุปว่าความเชื่อที่ฉันมีดูมันอ่อนแอพระเจ้าก็คงอยากจะให้ความเชื่อของฉันเนี่ยมีอยู่แค่นี้หรือเปล่าหรือว่าฉันก็ไม่สามารถจะแก้ไขอะไรมันได้เลย
No, brothers and sisters, if your faith is weak today,
แต่โดยความเป็นจริงแล้วพี่น้องทุกคนครับถ้าความเชื่อของคุณวันนี้อ่อนแออยู่
you can actually go to the Word of God,
คุณก็สามารถที่จะใช้เวลากับถ้อยคำของพระเจ้า
hear the Word of God,
แล้วก็ฟังถ้อยคำของพระเจ้า
let the Word of God get rooted in your hearts.
ใส่ถ้อยคำของพระเจ้าลงไปแล้วก็ให้ถ้อยคำนี้ได้อย่างรากลึกลงใน จิตใจ
You can activate the power of your faith in God.
ตรงนี้เนี่ย คุณก็สามารถที่จะทำให้ความเชื่อของคุณที่มีในพระเจ้านั้นทำงานได้
Because faith is a spiritual law,
เพราะว่าความเชื่อเป็นกฎทางฝ่ายวิญญาณ
you can intentionally Cooperate and activate faith in your heart.
คุณก็สามารถที่จะตั้งใจที่จะให้ความร่วมมือกับกฎของความเชื่อ แล้วก็ให้ความเชื่อที่อยู่ในใจของคุณนั้นทำงานออกมาได้
And I'm not just talking about a spiritual formula.
ผมไม่ได้พูดถึงสูตรสำเร็จทางฝ่ายวิญญาณใด
I'm talking about how it begins with relationship with God.
ๆแต่ผมพูดถึงจุดเริ่มต้นก็คือการสร้างความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้า
Your relationship with God, which involves feeding on the Word of God daily,
ความสัมพันธ์ที่คุณมีกับพระเจ้า ซึ่งก็ต้องรวมไปถึงการที่คุณใช้เวลากับถ้อยคำของพระองค์เป็นประจำทุกวันด้วย
is the way you cooperate with the spiritual law of faith.
เพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นวิธีในการให้ความร่วมมือกับกฎแห่งความเชื่อ ซึ่งเป็นกฎทางฝ่ายวิญญาณ
This is what the scripture here is saying. It is the law of faith.
ตรงนี้เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์ได้บอกไว้ก็คือกฎแห่งความเชื่อ
And I want us to recognize two spiritual laws this morning.
ในเช้าวันนี้เนี่ยผมอยากที่จะให้คุณได้เข้าใจถึงกฎทางฝ่ายวิญญาณอยู่2อย่าง
One is good and one is not good,
ก็กฎอันนึงดีนะ กฎอันนึงไม่ค่อยดี
which is the law of faith and the law of fear.
คือกฎแห่งความเชื่อและกฎแห่งความกลัว
And these are two spiritual laws that affects all of us every single day.
เพราะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกฎทางฝ่ายวิญญาณที่กำลังทำงานส่งผลกระทบกับชีวิตของเราทุกๆวัน
The opposite of the law of faith is the law of fear.
สิ่งที่ตรงข้ามกันกับกฎแห่งความเชื่อก็คือกฎแห่งความกลัว
And the source is the spiritual realm.
แล้วแหล่งนั้นก็มาจากฝ่ายวิญญาณ
Faith comes from the realm of God.
ความเชื่อนั้นก็มาจากโลกของพระเจ้า
Fear comes from the realm of darkness.
แต่ความกลัวนั้นมาจากอาณาจักรแห่งความมืด
And we can do something about this.
และเราเองก็สามารถที่จะแก้ไขอะไรตรงนี้ได้
If we don't feed on the Word of God,
ถ้าเราเองไม่ได้กินถ้อยคำของพระเจ้าเยอะๆ
and we open our lives to all these negative things around us,
แต่เรากลับไปฟังแต่สิ่งที่ไม่ดีมากมายที่อยู่รอบตัวเรา
we activate the spiritual law of fear.
เราก็กำลังสั่งให้กฎแห่งความกลัวนั้นทำงาน
You see, fear in our hearts cannot survive by itself automatically.
ความกลัวที่อยู่ในจิตใจของเราเนี่ยมันไม่สามารถที่จะอยู่ได้โดยอัตโนมัติหรือด้วยตัวมันเองนะ
It cannot work in our hearts automatically.
มันไม่สามารถที่จะทำงานในจิตใจของเราได้อย่างอัตโนมัติ
We activate it by feeding on negative things.
เรานี่แหละเป็นเหมือนกับเปิดประตูให้มันทำงานโดยการที่กินสิ่งต่างๆรอบตัวของเราเข้าไป
See, we open our lives and cooperate with things that activates fear in our hearts.
เราอาจจะไปเปิดประตูแล้วก็ให้ความร่วมมือกับสิ่งต่างๆที่เข้ามาในจิตใจของเราและสิ่งนั้นมันก็ทำให้ความกลัวเนี้ยทำงาน
And the answer is very simple.
คำตอบจริงๆแล้วมันง่ายมากเลย
If fear is working in your life right now,
ถ้าตอนนี้เนี่ยความกลัวกำลังทำงานอยู่ในจิตใจของคุณ
all you have to do is you have to change what you eat.
สิ่งเดียวที่คุณจำเป็นต้องทำก็คือเปลี่ยนสิ่งที่คุณจะกินใหม่
All right, you start eating the Word of God or feeding on the Word of God.
ก็ให้คุณเริ่มที่จะกินหรือว่าบริโภคถ้อยคำของพระเจ้าเข้าไป เยอะๆและตรงนี้ก็คือสิ่งที่ยากอบได้พูดเอาไว้
And remember, that's what James was talking about. Anyone who hears the Word,
บอกว่าผู้ใดก็ตามที่ได้ยินพระวจนะของ พระเจ้า
it's like a person looking in a mirror.
ก็เปรียบเสมือนคนคนนั้นเนี่ยเขาได้ส่องกระจก
Now think about this. Some people, they hear the word and then they forget.
บางคนเขาได้ยินถ้อยคำหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ลืม
But some people, they hear the word of God, keep it in their heart and practice it.
แต่บางคนเขาได้ยินถ้อยคำแล้วเขาก็เก็บรักษาถ้อยคำไว้ในใจแล้วเขาก็ปฏิบัติตามถ้อยคำนั้น
And what happens? They activate faith in their heart.
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาก็คือเขาก็เหมือนกับไปกดปุ่มของความเชื่อให้ความเชื่อทำงาน
Did you know that the law of fear works the same way?
คุณรู้ไหมว่ากฎแห่งความกลัวก็ทำงานในทำนองเดียวกันเลย
We keep hearing negative things.
ถ้าเราเนี่ยฟังแต่เรื่องไม่ดีอยู่ ตลอด เวลา
We put it in our hearts.
แล้วเราก็เก็บเรื่องนั้นไว้ในใจ
We drown ourselves in these negative words.
แล้วเราก็เหมือนกับว่าให้ความคิดจิตใจของเราจดจ่ออยู่กับเรื่องไม่ดีเหล่านั้นตลอด เวลา
Then we activate fear in our hearts.
ก็เท่ากับเรากำลังกดปุ่มให้ความกลัวนั้นทำงาน
And so it's based on what are we cooperating with?
จริงๆทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกที่จะให้ความร่วมมือกับฝ่ายไหน
Right? Are we cooperating with the law of faith or with the law of fear?
เราจะให้ความร่วมมือกับกฎแห่งความเชื่อหรือว่ากฎแห่งความกลัว
Now remember this.
อย่าลืมนะครับว่า
The devil cannot force you to live in fear.
มารไม่สามารถมาบังคับให้คุณดำเนินชีวิตอยู่ในความกลัวได้นะ
Without your cooperation,
ถ้าคุณไม่ได้ให้ความร่วมมือกับมัน
without you opening the door, he cannot force you to live in fear.
หรือว่าถ้าคุณไม่เปิดประตูให้กับมัน มันก็ไม่สามารถที่จะบังคับให้คุณเนี่ยดำเนินชีวิตอยู่ในความกลัว ได้
So you have to, by decision, open your life to fear.
แต่คุณเองจะต้องเป็นผู้ที่ตัดสินใจแล้วก็เปิดประตูให้กับความกลัวนั้น
In the same way,
ในทำนองเดียวกันเลย
God cannot force you to live by faith.
พระเจ้าก็ไม่สามารถจะมาบังคับให้คุณดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อได้
We have to choose to open our life to the things that causes our faith to work.
เราก็จำเป็นจะต้องเลือกและตัดสินใจเองว่าเราอยากจะเปิดประตูให้กับสิ่งต่างๆของพระเจ้าถ้อยคำของพระองค์ที่จะเข้ามาแล้วทำให้ความเชื่อนั้นได้ทำงาน
So here's <laughs> what I want you to really understand today.
และอันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้คุณเข้าใจในวันนี้
If we are living in fear,
ถ้าวันนี้เรามีชีวิตอยู่ในความกลัว
it's because we allowed it.
ก็เป็นเพราะว่าเราอนุญาต
As a simple, hard truth.
มันก็เป็นความจริงง่ายๆเลยแต่เป็นความจริงที่เราทุกคนก็ไม่อยากจะยอมรับ
If we live in fear,
ถ้าวันนี้เรามีชีวิตอยู่ในความกลัว
we allowed it.
เท่ากับเราเป็นผู้อนุญาต
We opened the door for fear.
เราเป็นผู้เปิดประตูให้กับความกลัวเข้ามา
We fed on things that cause us fear.
โดยการที่เราเนี่ยไปบริโภคสิ่งต่างๆที่มันทำให้เกิดความกลัวขึ้นในจิตใจ
But this is good news too. It also means then
แต่ตรงนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับเราด้วยเหมือนกันนั้นก็หมายความว่า
you can change it.
คุณเปลี่ยนใหม่ได้ไง
But feeding on things that causes faith to work in your heart.
โดยการที่ตอนนี้หันมาบริโภคสิ่งต่างๆที่จะทำให้ความเชื่อในใจของคุณนั้นสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่
Just like we allow things that cause fear,
ก็เหมือนกันกับการที่เรายอมให้สิ่งต่างๆเข้ามาในจิตใจของเราและมันก็เกิดความกลัว ขึ้น
then we can also allow the Word of God to come into our life and cause faith to come alive.
แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนให้ถ้อยคำของพระเจ้าที่จะเข้ามาในจิตใจของเราและถ้อยคำของพระเจ้านั้นก็จะทำให้เกิดความเชื่อขึ้น
This is <laughs> such an important truth that Christians need to understand.
ตรงนี้เป็นความจริงที่สำคัญมากๆที่เราซึ่งเป็นคริสเตียนจะต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วย
I Prayer, I believe in the power of prayer. Prayer is a very important part of our Christian life.
ผมเชื่อในเรื่องพลังของคำอธิษฐาน และผมก็มั่นใจว่าการอธิษฐานเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับชีวิตคริสเตียน
But do you know that biblically speaking, we cannot just pray for faith?
แต่คุณรู้ไหมว่าถ้าเราดูจากพระคัมภีร์แล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปอธิษฐานขอความเชื่อจากพระเจ้าได้
Prayer does not bring faith.
เพราะว่าการอธิษฐานไม่ได้ทำให้เกิดความเชื่อ
We pray because faith is working.
แต่เหตุผลที่เราเนี่ยมีสิทธิ์อธิษฐานหรืออธิษฐานได้เป็นเพราะเรารู้ว่าความเชื่อกำลังทำงาน อยู่
In other words, our confidence to pray comes from faith.
ความมั่นใจในการอธิษฐานของเราก็มาจากความเชื่อ
So we don't pray for faith.
เราไม่ได้อธิษฐานเพื่อจะได้มีความเชื่อ
We pray from the position of faith.
แต่เราอธิษฐานจากจุดของความเชื่อออกไป
Then how does faith work?
แล้วความเชื่อทำงานยังไง
Well, faith works from feeding on the Word of God.
ความเชื่อก็ทำงานโดยการที่เราจะต้องบริโภคถ้อยคำของพระเจ้าเข้าไป
There are many Christians who, when they get into fear, they pray for faith.
มีคริสเตียนมากมายเมื่อเขาเริ่มรู้สึกกลัวเขาก็อธิษฐานขอความเชื่อกับ พระเจ้า
No, you have to get into the Word of God.
โดยความเป็นจริงแล้วเนี่ยคุณจะต้องเข้ามาใช้เวลากับถ้อยคำ ต่างหาก
You have to put the Word of God in your heart.
แล้วคุณก็ต้องใส่ถ้อยคำเข้าไปในใจของคุณ
And that's what activates the law of faith in your heart.
เพราะการทำแบบนี้ถึงจะทำให้ความเชื่อที่อยู่ในใจของคุณสามารถทำงานได้
It's something that you can do every single day.
และเป็นสิ่งที่คุณเนี่ยสามารถทำได้ทุกวันเลย
So I want you to stop and think about this today.
วันนี้ผมก็อยากจะให้คุณเนี่ยได้หยุดแล้วก็คิดถึงสิ่งนี้ด้วย
Which spiritual law are you cooperating with?
ว่าตอนนี้คุณกำลังให้ความร่วมมือกับกฎทางฝ่ายวิญญาณอันไหน
The law of faith or the law of fear?
กฎแห่งความเชื่อหรือว่ากฎแห่งความกลัว
And I believe what Romans 3 says here is so, so important.
และผมเชื่อว่าสิ่งที่ในโรมบทที่3ข้อ27ได้พูดเอาไว้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆเป็นกฎแห่งความ
The law of faith
เชื่อ
is what we need to cooperate with every day.
นี่คือกฎที่เราจะต้องให้ความร่วมมือทุกๆวัน
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Heavenly Father, we thank you for this brand new day.
พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์เราขอบคุณพระองค์สำหรับวันใหม่ นี้
We do thank you for the victory and the blessings you have prepared for us today.
เราขอบคุณสำหรับชัยชนะและพระพรที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเราในวันนี้ ด้วย
We thank you for your Spirit leading us and guiding us.
เราขอบคุณสำหรับพระวิญญาณของพระองค์ที่คอยนำทางเราคอยแนะนำเราแล้วก็สอนเรา
In Jesus' name we pray.
เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูเอเมน
Amen. Well, God bless you. We'll see you again tomorrow.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับและพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่
We are very excited to announce that registration is now open for our Emmaus Bible course online.
เรารู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้ประกาศให้กับทุกคนได้ทราบว่าตอนนี้หลักสูตร Emmaus ออนไลน์ของเราได้เปิดรับสมัครแล้ว
And so Sign up, get ready, and join us for this course.
อย่าลังเลใจนะครับหนุนใจให้ลงทะเบียนเลยเพื่อที่คุณเองจะได้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเรียนในหลักสูตรนี้
We give you a guarantee by the power of the Word of God
เรารับประกันเลยด้วยถ้อยคำของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยพลัง
that your faith will be built
ว่าความเชื่อของคุณจะได้รับการเสริม สร้าง
and your life will be truly transformed.
แล้วชีวิตของคุณนั้นจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน
Everything in our life rises and falls based on our belief system.
คุณรู้ไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรานั้นจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของเรา
What you believe about God,
สิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้า
about yourself,
เกี่ยวกับตัวคุณเอง
about your life and your future,
ชีวิตของคุณและอนาคตของคุณ
determines whether you'll walk in victory or in defeat.
ก็จะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะเห็นชัยชนะหรือความพ่ายแพ้
At Emmaus, every subject will equip you to have the right belief system.
ที่หลักสูตร Emmaus นี้ทุกๆวิชาจะเป็นการตระเตรียมคุณให้มีความเชื่อที่ถูกต้อง
You will know what to believe according to the Word of God.
คุณก็จะรู้ว่าคุณสามารถจะเชื่ออะไรได้บ้างจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And you will learn how to effectively live out your faith.
และคุณก็จะได้เรียนรู้วิธีการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อที่เกิดผลมาก
As the Word of God reveals the truth in your heart,
เมื่อถ้อยคำของพระเจ้าได้เปิดเผยความจริงในหัวใจของคุณ
you will experience the victorious life Christ died to give you.
คุณจะได้รับประสบการณ์กับชีวิตแห่งชัยชนะ ซึ่งเป็นชีวิตที่พระเยซูคริสต์ยอมสิ้นพระชนม์เพื่อให้กับคุณ
And you will be greatly fruitful in the purpose of God.
แล้วคุณเองก็จะเกิดผลอย่างมากมายในจุดประสงค์ของพระเจ้า
So we are looking forward to seeing you in these classes.
ยังไงเราก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกับคุณในหลักสูตรนี้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Scan here for more information and sign up today.
สแกนเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสมัครเรียนออนไลน์ได้แล้ววันนี้